งามๆเด้อพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บมื้อนี้ได้เมนูต้มเส้นร้อนหรือวุ้นเส้นไก่นะคะ ทุกคนแถวนครพนมส่วนมากเขาจะเรียกว่าต้มเส้นร้อนนะพี่น้องนะพริกของเฮาก็ใส่พริกแบบที่ขัวใส่กับน้ำมันนะคะ จะส่งกลิ่นหอม ไปตลาดก็เลยลืมหยังฮู้บ่คะมันจะต้องมีถั่วงอกลืมดีแต่ว่ายังมีสลัดคอร์ดนะพี่น้องเนาะเว้าแล้วก็มาเด้อหอมกลิ่นสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อหอมกลิ่นเครื่องเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราจะต้องต้มใส่ตีนไก่เนื้อไก่เพราะว่าจะดับกลิ่นคาวนะคะ เครื่องตุ๋นยาจีนของเราก็จะมีเม็ดเก๋ากี้ แล้วก็จะมีเห็ดหอมให้เราแล้วก็เครื่องเทศของเขานะคะ เราก็มาเพิ่มเติมก็คือแกะกระเทียมใส่นะคะ ไม่ต้องทุบใส่เป็นหัวไปแบบนี้เลยดูเท้าไก่ของเราแบบต้มแบบตุ๋นแบบโอ้ยอย่างดีอย่างคักเลยพี่น้องเด้อหอมกลิ่นน้ำซุปบ่มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้องพู้นนะถ้วยใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้องเอาแล้วก็ไปจวด <laughs> พู้นนะดูเหงื่อนั่งอยู่หน้าบ้านมาเล่นบ้านน้องสาวต้องเป่ากันนะพี่น้องเด้อลืมอร่อยมากปรุงรสให้เผ็ดๆนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ความอร่อยอยู่ตรงนี้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่ก่อนกินมามันคือบ่ค่อยอยากเปรี้ยวปานใดก็ไปเอามะนาวมาเพิ่มใส่อีกเด้อพี่น้องเด้อกับแบบบ่อยากนัวน้ำปลาปานใดนิดนึงเอาน้ำปลาใส่เด้อพี่น้องเด้อเป็นคนกินอาหารอยากรสจัดอยู่อ้าวใส่มาจวดบัดนี้ <laughs> ถ้าเราใส่พวกเครื่องตุ๋นยาจีนมันก็จะทำให้น้ำซุปของเรามันมีกลิ่นหอมนะทุกคนนะพูดนะเลยบักหลายๆเลยทำทานเองโอ้ดูเพื่อนมาแล้วพี่น้อง เมนูนี่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ มักมักทาน มันจะมีเจ้าหนึ่งอยู่แถวนครพนมอยู่หม่องสี่แยกเจ้าพระยา เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาทำแล้ว ก็มักไปซื้อกินอยู่หั่น ซดน้ำซุปเข้าไปยามใดเฮาก็สิแบบหอมกลิ่นเครื่องอันสมุนไพร ตุ๋นยาจีน อร่อยมากเพื่อน ตีนไก่นี่เมนูน่ะต้องเขาละ เอาไปตำ ไปยำ แซ่บได้หมด ต้มยำ ได้ทุกอย่าง อันนี้แซ่บ ซดเข้าไปยามใดก็หอมกลิ่นพริก หอมกลิ่นเครื่องตุ๋นยาจีน อื้อหือ เพื่อน
เก็บทิชชู่นี่ นี่
นี่ แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ไปเอามาเพิ่มอีก <laughs> สวดถ้วย
แซ่บไหมจ๊ะ แซ่บมากไหมจ๊ะ บุ้ย ดูดตวดๆ เอื้อยข่อย สมกับขับรถมากินไก่ อื้อหือ
สมกับขับมากินไก่ 100 กิโล
แซ่บจัดจ้านฟาดบึ้ม อร่อยไหมจ๊ะ
โอ้โห สุดยอด
ป๊าด จิโถๆ
สุด
สมกับขับรถมาไกลบ่เอื้อย
โอ้โห
ป๊าดโถ น้ำลายแตก
เรื่องกินขอให้บอก เรื่องกินขอให้บอก ขอให้ชวน แล่นทันทีเลยพี่น้องเอ้ย ไกลกันส่ำใดตั้ง 100 กิโลยังมา ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง น้องสาว น้องน้อย น้องสาวหล่า ตีนไก่ต้มแบบกำลังพอดี มีคนถามว่า กินหมดอยู่บ่นี่ เห็นแต่ละคลิปหั้นนะ หมด แล้วก็ไปนั่งกินอยู่อันหลังไมค์ต่อพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดความแซ่บ <coughs> ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตัดคลิปดอก พุ้นน่ะเบิ่งเหงื่อ นั่งอยู่หน้าบ้าน สะออนบ้านเพิ่น มุมถ่ายรูปหลายหลาย บ้านเฮาเพิ่นยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ บ้านเพิ่นหน้าบ้านก็ยังมีหม่องให้นั่ง <coughs> ร่มรื่น ปลูกต้นไม้เต็มหน้าบ้านพี่น้องเลย เป็นตาสะออนซอน ทานร้อนๆ อร่อย พุ้นนะ เสียงเพิ่นพากย์อยู่ทางใน คนละมุมเลยพี่น้องเอ้ย นั่งคนละมุม ถ้ามีถั่วงอกแฮงแซ่บ กินเข้าไปยามใด ซดเข้าไปยามใดมันก็หอมกลิ่นอันเครื่องตุ๋นยาจีนนะพี่น้อง คำใหญ่ๆ สุดยอด โอ้โห พี่น้อง จวด โอ๊ย ก็จะขออำลาจากให้คลิปนี้คือเก่าพี่น้อง แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บเลยพี่น้องเด้อ ก็สิไปต่อหลังไมค์มื้อนี้ หมด จั่งใดก็หมด เดี๋ยวสิพาชมสวนเด้อ สวนหน้าบ้าน แป๊บนึงเด้อ สวนหน้าบ้านร่มรื่นเด้อพี่น้อง อยู่แถวนี่บ้านดงหมูเงียบเงียบ อยู่แบบเงียบสงบสบายสบาย นี่พี่น้องเบิ่ง สวนหน้าบ้าน บ๊ายบาย แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย เลิฟๆ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะจ้า ผุ่นเห็นบ่รถสีแดงอยู่ทางนอกรถข้าพเจ้า